สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่ตาอีกแล้ว อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนนะคะ วันนี้ก็เราจะมาเซอร์ไพรส์สามีเป็นวันเกิดของสามีเนาะ วันนี้เราได้พามาเซอร์ไพรส์นะครับอาจจะมืดหน่อยเนาะเราขยับเตาร้อนๆเลยค่ะโอ้ยร้อนมาก แต่ก่อนนั่งก่อนนะคะ เอามาจากเตาร้อนๆเลยทุกคนเจ้าขา มีข้าวเหนียวนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะ เป็นวันเกิดสามีเราเลยไปซื้ออันนี้มาทำเนาะ ว้าวน่ากินหรือเปล่าทุกคน ว้าวน่ากินมากเลยค่ะ เอาเอาน่าจะเอาวางซ้อนตรงนี้ก็ได้นะ เปิดแล้วนะคะทุกคน โอ้ร้อนเกินนะที่รักร้อนมากเลย เป็ดค่ะ เรามีอีกกล่องหนึ่งนะคะ ทุกคนเพราะว่า เรามีอีกกล่องหนึ่งเพราะว่าเรามีสองกล่องเราซื้อมาสองกล่องนะคะ เราซื้อมาเราไม่ได้ทำเองนะคะ ทุกคน เราก็ทำเองไม่เป็นหรอกค่ะแล้วก็มีต้มจืดนะคะ เดี๋ยวพี่ตาจะไปเอาเนื้อมาก่อนไปสุกุกินเลยค่ะที่รัก
Aha.
เชิญ
Jag tar den.
อาหารของเราแล้วพี่ตาก็เป็นอีเจียววิ่งไปวิ่งมานะทุกคน วันนี้สามีเป็นวันเกิด แล้วก็จัดให้สามีให้อร่อยอร่อยไปเลย สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของพี่ตาพาแซบหรือว่าพี่ตาสวีเดนดีกว่าพาแซบไม่มีละ พี่ข้าวช้อนไหม วันนี้นำเสนอเมนู เป็ดอบนะคะ เป็ดอบในกระดาษฟอยล์นะคะถ้ากระดาษฟอยล์ก็มีมันมีซื้อมาสำเร็จรูปแล้วแต่เรามาอุ่น ให้ความร้อนมันคงทานเฉยๆทุกคนเจ้าขา มา พี่น้องวันนี้ก็เป็นวันดีสีวันแจ่มของพี่ตา <laughs> พี่ตาก็พูดไม่เป็นเนาะเอ้ยพอวันนี้เป็นวันเกิดของสามีค่ะทุกคนหกสิบห้าปีนามปลดเกษียณแล้วนะคะทุกคน เอาผักไหมคะเอาผักบอกนะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของนางก็นางก็อยากกินข้าวเหนียวแล้วนางก็ออกกล้องหน่อยสวัสดีหน่อยสิที่รัก
Aha, สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ มาพี่น้องพี่ตามันพูดไปก็หลงไปนะทุกคนก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะครับพี่ตาก็มองไม่เห็นกล้องพี่ตาก็อัด เอาจออยู่ฝั่งนู้นเนอะทุกคนเจ้าขา ถ่ายกล้องหลังค่ะทุกคน วันเกิดนางหกสิบห้าปีก็ มีเป็ดกับเนื้อนะคะทุกคนกินเลยค่ะ วันเกิดของกินไปเลยเจ้า Soppa นะเดี๋ยวคันทอดันพออะไรมี soppa มีน้ำซุป ตีนเอ่อน่องไก่นะคะทุกคนกับเอ่อกระหล่ำปีค่ะ มาพี่น้องพี่ตาขอกินก่อนนะคะ ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ตาด้วยนะคะทุกคนเห็นกันไหมเอ่ย ไฟมันอาจจะมืดหน่อยนะทุกคนเนาะเพราะว่า พี่ตาไม่เอาไฟอีกหลอดมาเพราะว่ามันมันนี่เกิน มันจะมองไม่เห็นนะทุกคน ขอลงมือกินนะนะคะ อืมเอาผ้าคีริ้วออกก่อน ผ้าคีริ้วห่อทอง เราไปกองไว้ข้างล่างก่อนเนาะ พี่น้องไม่เห็นเนาะ มีอีกกล่องหนึ่งที่รักเขาเอ็นทิน
Mm.
อืม อืม
Ja.
อร่อยมากเลยค่ะ เห็นไปด้วยนะ เป็ดอบ กระดาษพลอยกับต้มจืด ต้มแซ่บนี่แหละเออต้มแซ่บแบบ ต้มจืดกระหล่ำปี เรากินของแห้งเกินหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันมีมันหน่อยเนาะ มีข้าวเหนียวเป็ด ขอใช้มือเนอะพี่น้อง อืมอร่อยอยู่นะ
Mm.
อร่อยไหม
Mm.
เดี๋ยวก่อน
Ja.
อร่อย
Ja, det är gott. แซ่บ
แซ่บ สามีเกษียณนะจ้าแต่ก็ยังทำงานอยู่ หกสิบห้าปี สามี ทำไมไม่ใช้มือแบบนี้ล่ะ
Jaha, ja, kan ta. Ta
อย่าเยอะสามีอย่าเยอะ ผักตรงนี้จะสว่างหน่อยเนาะ ถ้าไม่สว่างก็มันมองไม่เห็นนะทุกคนเออมันก็ยังไงอยู่ มันกระสือเนาะ เออแบบนี้ก็ได้แล้ว หรือไม่ต้องติดไฟหลอดนี้ก็ได้ อืม อันนี้ตัก ผักไหม
Ja, stora.
แสบมือ
Skin.
พริกไหม เด้งที่เป็นรุ่นๆเลยค่ะทุกคน ผักแล้วก็ ผักชี อืม อร่อยมากเลย พี่ตากินแซ่บกับสามีนะเนี่ย อร่อย แซ่บนัว นี่ก็สักแบบ
Ja, jag tar den.
อืม เขาทำไม่ได้มีเขาเอ็นทิน อืม พี่ตากินอะไรกับผัวอย่างเงี้ย อร่อย อันนี้มีหน่อไม้ด้วยนะเนี่ย เนี่ย ทำแม่ปะ ไม่ต้องเยอะอย่าเยอะ ประมาณครึ่งตัว แต่ไม่มีกระดูก เนื้อล้วนๆเจ้าค่ะ ไม่ต้องเคาะ ข้าวเหนียวกับส้อม คุณนี่สิงึด ทุกวันนี้ใช้มือปั้นเอา อืมอร่อย เนื้อติดเหงือก แสงไม่ค่อยสวยพี่น้องวันนี้ มืด ฝนตก ไม่ยังเดืออีกฐานด้วยเนี่ย ก็สักแกะอุ่นเนี่ย อืม อร่อย คุยคนเดียว อืม หอมกรอบมากเลย กินข้าว
Mm. Så den svampen.
อืม เห็ดหูหนู มากินข้าวจ้า กินด้วยกันค่ะ อืมแซ่บ
Panna?
อืมอิ่มข้าวเหนียวแล้วเนี่ย จ้วงจ้วงหมดไปครึ่งไห คล้ายๆห่อหมกแต่ไม่ใช่ห่อหมกพี่น้อง เป็ด จ้ะ มีเซฟบายบายกัน
Mm.
พี่น้องเจ้าขา คลิปนี้พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตานะคะ สวัสดีค่ะ